สถานธนานุบาลนครอุบลราชธานี 1 สำรองเงินสดไว้รองรับผู้มาใช้บริการ 130 ล้านบาทค่ะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นายนิติศาสตร์แก้วใสผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาลนครอุบลราชธานี 1 กล่าวว่าขณะนี้ทางสถานธนานุบาลนครอุบลราชธานี 1 ได้สำรองเงินสดไว้รองรับผู้มาใช้บริการ 130 ล้านบาท ซึ่งในช่วงนี้จะมีผู้มาใช้บริการเฉลี่ยวันละประมาณ 70-80 ราย ส่วนทรัพย์สินที่นำมาจำนำคือทองคำรูปพรรณเครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าไหม และเครื่องมือการเกษตร เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว และซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ขณะที่มาตรการช่วยเหลือในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงรับจำนำจะผ่อนผัน หรือยืดระยะเวลาในการชำระหนี้แก่ผู้นำทรัพย์สินมาจำนำระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน 2563 โดยให้ขยายระยะเวลาการไถ่ถอนทรัพย์รับจำนำไปอีกเป็นระยะเวลา 1 เดือน นับจากวันครบกำหนดระยะเวลาตามกฎหมาย หรือจากระยะเวลา 4 เดือน 30 วัน เป็น 5 เดือน 30 วัน นอกจากนี้ยังมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้นำทรัพย์สินมาจำนำในระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2563 ดังนี้คือเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.125 ต่อเดือน เงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน
เราก็มีเงินทุนหมุนเวียนสำรองประมาณ130 ล้านครับ
ในแต่ละวันเนี่ยค่ะมีคนที่เข้ามาใช้บริการเราเยอะไหม
ก็ประมาณ 70-80 ล้านครับ
อืมโดยรวมแล้วยอดต่อวันประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 7-8 แสนครับประมาณ
ยอดต่อวัน
ครับผมไถ่ถอนส่งดอกประมาณนี้
7-8 แสนบาท
ครับผม
อืม
เป็นทองรูปพรรณส่วนมาก
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ส่วนน้อย
ค่ะแล้วตรงเนี้ยค่ะตัวอัตราดอกเบี้ยนี่เรายังไงคะ
ก็ปกติช่วงนี้เราก็ลดช่วยประชาชนนะช่วงนี้
ค่ะ
ลดลงจากปกติเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท ปกติจะเป็นร้อยละ 50 ตังค์
อืม
ก็เหลือร้อยละ 1.25 ครับ
อืมทางโรงรับจำนำของเราเนี่ยค่ะมีการช่วยเหลือในแง่มุมไหนบ้างไหมคะ
ก็ขยายเวลา
ค่ะ
ครับจากเดิม 4 เดือน 30 วัน
ค่ะ
ก็เป็น 5 เดือน 30 วันนะครับ